นี้เป็นคำสอนของพระศาสดา 2. หากมีภิกขุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่า ในอาวาสชื่อโน้นมีสงฆ์อยู่ พร้อมด้วยพระเถระ พร้อมด้วยปาโมกข์ ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะหน้าสงฆ์นั้นว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสอนของพระศาสดา 3. หากมีภิกขุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่า ในอาวาสชื่อโน้น มีภิกขุผู้เป็นเถระอยู่จำนวนมาก เป็นพหูสูต เรียนคัมภีร์ ทรงธรรม ทรงวินัย ทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะหน้าพระเถระเหล่านั้นว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสอนของพระศาสดา 4. หากมีภิกขุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่า ในอาวาสชื่อโน้น มีภิกขุผู้เป็นเถระอยู่รูปหนึ่ง เป็นพหูสูต เรียนคัมภีร์ ทรงธรรม ทรงวินัย ทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้สดับเฉพาะหน้าพระเถระรูปนั้นว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสอนของพระศาสดา เธอทั้งหลายยังไม่พึงชื่นชม ยังไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของผู้นั้น พึงเรียนบทและพยัญชนะเหล่านั้นให้ดี แล้วพึงสอบสวนลงในพระสูตร เทียบเคียงดูในวินัย ถ้าบทและพยัญชนะเหล่านั้นสอบลงในสูตรก็ไม่ได้ เทียบเข้าในวินัยก็ไม่ได้ พึงลงสันนิษฐานว่า นี้ไม่ใช่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอน และภิกขุนี้รับมาผิด เธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนั้นเสีย ถ้าบทและพยัญชนะเหล่านั้นสอบลงในสูตรก็ได้ เทียบเข้าในวินัยก็ได้ พึงลงสันนิษฐานว่า นี้เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอน และภิกขุนั้นรับมาด้วยดี เธอทั้งหลายพึงจำมหาประเทศนี้ไว้ เหตุแห่งความเจริญไม่เสื่อม ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักหมั่นประชุมกันเนืองนิด ประชุมกันให้มากพออยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักพร้อมเพรียงกันเข้าประชุม จักพร้อมเพรียงกันเลิกประชุม จักพร้อมเพรียงกันทำกิจที่สงฆ์จะต้องทำอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ จักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งห ลายจักสักการะ เคารพ นับถือ บูชา ภิกขุพวกที่เป็นเถระ มีพรรษายุกาล บวชนาน เป็นบิดาสงฆ์ เป็นผู้นำสงฆ์ และตนจักต้องเข้าใจตัวว่า ต้องเชื่อฟังถ้อยคำของท่านเหล่านั้นอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่รู้อำนาจแก่ตัณหา ซึ่งเป็นตัวเหตุก่อให้เกิดภพใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น